สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาชมธรรมชาติข้างนอกนะ มีนี่ต้น บ้านเล็กๆนะคะ กรุงในกรุงเทพชานเมืองนะคะ บ้านเล็กๆกรุงเทพชานเมือง เราจะปลูกพืชนะคะ ด้วยความแบบว่าให้มีความสุขนะในของชีวิตอะ ช่วงนี้เครียดๆกันบ้างก็มาปลูกผักปลูกพืช ผลไม้ถึงจะเป็นบ้านเนื้อที่ไม่บ้านบ้านหลังเล็กๆนะคะ เราก็ปลูกพืชไว้ทานได้ อันนี้ นี่บนบ้านนะคะ ชั้นสอง ตอนนี้ต้นกวนอิมนะคะ ขึ้นสูงขนาดนี้นะคะ เราจะมาให้ดูนะคะ พืชที่เราตอนนั้นเราพรวนดินไปนะ ต้นไม้ยังไม่ขึ้น แต่ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาให้ชมต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เขาขึ้นขนาดไหนนะคะ อันนี้ต้นกวนอิมนะคะนี่บนนี่นะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อชั้นสองนะคะของบ้านนะ อยู่ชานเมืองนะคะ กรุงเทพนะ ชานเมืองกรุงเทพนะคะ เราถ้าเราปลูกแบบนี้ได้นะคะ เราก็มีความสุขนะ มีความสุขในชีวิตเลยนะคะ ไม่ต้องเครียด ค่ะ อันนี้นะคะ เราจะปลูกนะคะ อันนี้ต้นกวนอิมเราก็ตัดไปไว้ในนะคะ ในที่บ้านแล้วนะ ตัดไว้ใส่ใน ไว้บูชาพระได้นะคะ ตั้งข้างๆ นี่ก็ ต้นเงินไหลและปลูกรวมนะคะ นี่ก็จะมี เอ่อ ว่านหางจระเข้เดี๋ยวจะมาทำเป็นขนมให้ทานนะคะ ตอนนี้ยังค่ะ เราก็จะปลูกเอาไว้นะคะ อันนี้เราก็ ไปให้มาทานนี่ดีกว่านะคะ เราไปซื้อข้าวเหนียวนะ หมูปิ้งมานะคะ นี่นะคะ ไม้ละห้าบาท อันนี้ไม้ละห้าบาท ค่ะ ก็ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาท นี่ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท เราก็จะมาดิดใบโหระพาที่บ้านเอาไปทานนะคะ ที่เราปลูกไร้สารพิษด้วยนี่ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนี่ค่ะสิบบาทนะคะ อันนี้สิบบาทนะคะ เราใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศก็มาให้ดูเมนูอาหารที่เราจะกินนะคะ ช่วงนี้เราจะกินพร้อมผักนะคะ เราขึ้นมามาเด็ดผักสวนครัวบนบ้านนะ วันนี้เราก็ได้ซื้อไข่นะคะ ไข่สามสิบฟองกระแผงหนึ่งนะ อันนี้นะคะไข่ นี่ค่ะ สาม ไข่แผงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยสามสิบฟองก็ ร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาท อันนี้มา มาชมพืชที่เราปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้เลยนะ ปลูกตอนนี้มันเขาขึ้นแล้วแต่ก่อน ช่วงช่วงคลิปก่อนๆก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะเราพรวนดินมีแต่ดินแต่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเอาผัก นี่นะคะ เห็นไหมคะ ผักคะน้า นี่ใบใหญ่แล้วนะ นี่ก็โหระพาใบใหญ่จ้ะใหญ่มากเลยปลอดสารพิษนะเราจะมากินนะคะ เราจะเอามาทานนะคะปลอดสารพิษ นี่ค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำยานะคะใบเขาใหญ่นะคะโหระพานะ ใบใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะมากินเพื่อเป็นวิตามินนะ นี่นะคะแล้วก็เอามาชมดูนะ ถ่ายไปนะคะ นี่มีต้นไอ้นี่ต้น นี่อาจจะเป็นผักโขมนะคะต้มกินวิตามินสูงวิตามินดีมากเลย นี่ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ นี่กำลังขึ้น ตอนก่อนนะก็ยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะช่วงฝนลงเนี่ยผักจะขึ้นมากเลยเราจะผัดเราจะปลูกพืชนะคะ รวมกันหมดนะคะเพราะว่าพื้นที่เราไม่ใหญ่นะเราก็มีความสุขและพื้นที่น้อยๆบ้านเล็กๆนะคะ นู่นนะคะ ผักบุ้งเราเด็ดไปแล้วนะคะเราเอาไว้เฉพาะหรือแปลงหนึ่งเราก็มาลงพวกใบโหระพานะคะเดี๋ยวเราก็จะเด็ดผักบุ้งเราเอาไว้ก่อนไว้กินเวลาเราจะต้มอะไรนะเราก็มาเด็ดนะคะนี่นี่ใบโหระพานี่ผักคะน้ากำลังโต นี่ผักคะน้าค่ะเม็ดที่เราแค่นี้แหละ แล้วก็มีความสุขแล้วข้างล่างก็มีนี่นี่ชั้นบนนะ ชั้นบนบ้านจ้ะชั้นบนบ้านนะคะ ชั้นบนบ้าน แล้วก็มีความสุขแล้วเราได้แค่นี้เนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ชมไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวเราจะเด็ดผักนะคะ ใบโหระพามากินกับข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้าเราจะเด็ดอันนี้นะคะ เด็ดไปก่อนเพราะเดี๋ยวเขาก็โตเดี๋ยวเขาก็โต เราก็กรรไกรก็เอากรรไกรขึ้นมาแล้วกันเนาะจะคมไม่คมก็ยังไม่รู้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเด็ดสักอันนึงอยากจะกินสดๆเราก็มาเด็ดเอา นี่เด็ดไปใบแค่นี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ เราเด็ดมาแล้ว นี่ เด็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทาน กับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ นี่เดี๋ยวเราไป เราจะทานกับข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้าเรามาเด็ดผักวันนี้แหละค่ะไม่ต้องไปซื้อเขา นี่ค่ะ นี่บรรยากาศข้างบนแดดออกแล้ว อันนี้เราจะมาให้ดูว่าเราพืชเราขึ้นค่ะ นี่นะคะอันนี้ผักบุ้งนะคะ เราเด็ดช่วงนู้นเนี่ยค่ะแล้วก็เลยเอาโหระพาลง ค่ะผักบุ้งเนี่ยเราเด็ด นี่ดูแมงแมลงนะคะ มันกัดหมดเลย แล้วต้นต้นไทรเรานะแมลงกัดจนพรุนหมดเลยเลยต้องใช้น้ำยานะคะน้ำหมักผสมซันไลต์นะคะฆ่าเชื้อก็ได้ผลนะได้ผล น้ำหมักของเราที่เราหมักเอาไว้นะคะเยอะแยะเลย เราก็มาผสมกับ น้ำสะเดา สะเดาเรา เราเอามาจากต่างจังหวัดแล้วเราก็หมักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ผสมสไลด์ไปนะคะเอามาฆ่าเชื้อได้ผลนะคะ เพราะว่าเรากลัวจะกินใบนะคะเวลากินกินขนาดนี้เลยนะ กินใบนะคะ นี่กินใบไป นี่กินใบพุนเลยเห็นไหมคะ ใบพุนเลยเนี่ย โอ้โหกินจนหมดทีนี้เราต้องฉีดอ่ะพอฉีดแล้วมันป้องกันได้เลยค่ะนี่ อย่างนั้นก็ โดนกินหมด นะคะ นี่นะคะมาชม เสียงพูดจะเบาหน่อยนะคะเพราะวันนี้ ทำงานบ้านเยอะจ้ะ ให้มาดูผัก เดี๋ยวก็จะไปสวดมนต์แล้วนะคะวันนี้วันพระ สวดมนต์สวดมนต์ ไม่รู้อะค่ะว่าวันพระไม่วันพระเพราะใส่บาตรทุกวัน จนลืมไปว่าวันพระหรือเปล่า เลยต้องมาดูปฏิทิน ค่ะ มาดูปฏิทินดูต้นต้นมะละกอเราขึ้นแบบนี้มันไม่มีลูกนะคะทำไงใคร รู้มากทำยังไงให้มันมีลูกอยากได้อยากได้กินลูกมะละกอจังเลย นี่ต้นอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนี่นะคะเนี่ยขึ้น ขึ้นเพียบไปหมดแล้วนะคะเอ๊ะเขาเอาเอาต้นอะไรมามาปลูกนี่ยังไม่รู้เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องถามคนปลูก แล้วก็แซมแซมกันไปนะคะแซมแซมไป นะคะ โอ้ค่ะนะนี่ค่ะแล้วก็เอามานี่หมูย่างหมูย่าง หมูย่างเอาหัวละพา นี่นะหมูย่างหัวละพานะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ